ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ข้าพุทธเจ้านายธำรงเจริญกุลผู้ว่าการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยประสบนิกรชาวพังงาทุกหมู่เรา ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดประทานพรชัยมงคล ให้ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนานสถิตเป็นมิ่งฝันร่มเกล้า แก่ข้าพุทธเจ้าและประชาชนชาวจังหวัดพังงา ตลอดนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ถ้าเป็นพ่อของแผ่นดินถิ่นไทยนี้ ทรงเป็นที่เทิดทูนไว้เหนือเศียร ถ้าทรงนำไพร่ฟ้าด้านความเพียร ให้บทเรียนให้ตัวอย่างต่างไตร่ตรอง ทรงคิดค้นตรากตรำย่ำทุกที่ ทรงเป็นที่ศูนย์ดวงใจไทยทั้งผอง ทรงเหนื่อยหนักเพื่อประชาทุกเหล่ากอง ทะทรงมองพัฒนาทั่วฟ้าไทย โครงการหลวงโครงการราษฎร์ทุกถิ่นที่ ถ้าทรงมีเมตตาช่วยแก้ไข ทุกปัญหาใหญ่น้อยทรงใส่ใจ น้ำพระทัยท่วมล้นด้วยเมตตา ห้าธันวามหาราชมาบรรจบ ทรงผ่านพบชาวประชาต่างหรรษา ขอพระองค์ทรงเกษมทุกเวลา ข้าไพร่ฟ้าขอน้อมถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุคนเจริญกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในวโรกาสอันเป็นมหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เวียนมาบรรจบครบ เจ็ด รอบ แปดสิบสี่ พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้าพุทธเจ้านายปิยสันต์กาวิไล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพังงา ในนามของคณะผู้พิพากษา ข้าราชการลูกจ้างและผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดพังงา ล้วนมีความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยเสมอมา ณ สุภวาระอันเป็นมหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน พระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถิตเสถียรในมหาสวรรค์ราชสมบัติ เฉลิมฉัตรเป็นมิ่งขวัญร่มโพธิ์ทองของปวงข้าพระพุทธเจ้า เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินทั่วถิ่นเทิด ทรงประเสริฐเปรียบประดุจดั่งเทพไท้ ทรงเพียบพร้อมพระบารมีภูวนัย เป็นร่มโพชาวไทยได้ร่มเย็น ทรงครองราชย์ด้วยธรรมนำวิถี ทฤษฎีพอเพียงดับทุกเข็ญ มีน้อยใช้น้อยไม่ลำเค็ญ ซึ่งจำเป็นต่อชีวีวิถีไทย วโรกาสเฉลิมพระชนมาบรรจบ เวียนมาครบ แปดสิบสี่ อย่างยิ่งใหญ่ ทรงครองราชย์ยาวนานบุญชาวไทย ได้อาศัยร่มพระบารมี ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง อยู่เป็นมิ่งขวัญชาวไทยได้สุขี ขอพระองค์ทรงพระเกษมเปรมปี ครองธานีด้วยพระเกษมสำราญ จะขอทำความดีนี้ถวาย ทั้งใจกายให้ชาวโลกได้กล่าวขาน ลูกของพ่อพร้อมใจภักรักศีลทาน จะประสานรู้รักสามัคคี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานจ้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา
องค์สมเด็จภูมิพลมหาราช ปกครองชาติให้ร่มเย็นเป็นสุขี ทรงเชี่ยวชาญด้านกีฬาการกวี อีกดนตรีเพลงหลายหลากมากทำนอง ทศพิธราชธรรมนำสยาม ทุกเขตคามเรื่องลือระบือก้อง ภูมิใจไทยที่เกิดในแผ่นดินทอง ปวงประชาทั้งผองต่างเปรมปรี วันที่ห้าธันวามาบรรจบ ขอน้อมนบบาทบงพระทรงศรี ร้อยรวมใจชนชาวไทยทั่วธานี กล่าวสดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า นายรวยชัยกิติพรหมวงศ์ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดพังงา และกรรมการบริหารสมาคม
พระทรงเป็น ยิ่งกว่ามหากษัตริย์ พระทรงเป็นนักปฏิบัติ สืบค้นหา พระทรงเป็นนักคิดพิจารณา พระทรงเป็นนักพัฒนากู้ฟ้าไทย พระทรงธรรม น้อมนำธรรมชาติ พระเปรื่องปราด ชัดแจ้งแถลงไข พระทรงสร้างทางถูกให้ลูกไทย พระมหากษัตริย์ไทยครองใจไทยทุกดวง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมชายตันติเพชราภรณ์ ประธานหอการค้าจังหวัดพังงา และคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดพังงา